Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ได้เวลาพบกับรายการ Soccer News ฟังการอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลทั้งไทยและต่างประเทศจำวันที่นี่เลยครับ เริ่มที่ข่าวแรก จอห์นเทอร์รี่เซ็นหนึ่งปีกับสิงห์พยองแอสตันวิลล่าในลีกแชมเปี้ยนชิพ สิงห์พยองแอสตันวิลล่าประกาศคว้าตัวจอห์นเทอร์รี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการเปิดเผยของทวิตเตอร์ของสโมสรแอสตันวิลล่า โดยอดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีด้วยกัน จอห์นเทอร์รี่นั้นอยู่กับเชลซีมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ก่อนที่จะลงเล่นให้กับสิงห์บลูเป็นระยะเวลายาวนานถึง สิบเก้า ฤดูกาลด้วยกัน และเจ้าตัวเพิ่งหมดสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้จอห์นเทอร์รี่ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้หรือแอสตันวิลล่า สองคู่ปรับในเมืองเบอร์มิงแฮม ก่อนที่สุดท้ายสิงห์พยองแอสตันวิลล่าจะเป็นฝ่ายได้ลายเซ็นของจอห์นเทอร์รี่ไปครอบครอง เจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลเตรียมทุบสถิติสโมสรจ่อเซ็นลากาเซ็ตจากรียงร่วมทัพ บี บี ซี และเลอกิฟรายงานตรงกันว่าเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นในการขอซื้อตัวอเล็กซานเดรลากาเซ็ต ศูนย์หน้าฝรั่งเศสจากโอลิมปิกลียงแล้ว โดยในคราวนี้เดอะกันเนอร์เตรียมทำลายสถิติเดิมที่เคยซื้อเมซุตโอซิลจากเรอัลมาดริด โดยเม็ดเงิน สี่สิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบสาม โดยครั้งนี้มีการทุ่มงบประมาณถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของดาวยิงเลือดล้ำหอมรายนี้ อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลสอแห้วโทมัสเลอมาที่โดนทางโมนาโกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย จนทำให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเบนเข็มล่าตัวลากาเซ็ตไปร่วมทัพให้ได้ในซัมเมอร์นี้แทน สิงห์บลูเชลซีไม่พลาดประกาศคว้าตัววิลลี่กาบาเยโร่ผู้รักษาประตูจากเรือใบสีฟ้าแบบฟรีๆ เชลซีประกาศยืนยันผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่าได้คว้าตัววิลลี่กาบาเยโร่นายด่านจอมเก่าที่หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เข้ามาร่วมทัพในฐานะผู้รักษาประตูมือสองแบบไร้ค่าตัว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เชลซีเพิ่งขายตัวอัสเมียเบโกวิชให้กับบอร์นมัธไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยผู้รักษาประตูมือกาววัย สามสิบห้า ปี เปิดใจหลังจากย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของสิงห์บลูว่า ผมมีความสุขมากๆที่ได้ย้ายมาอยู่กับทีมแชมป์ของอังกฤษอย่างเชลซี ผมกำลังรอคอยที่จะได้พบปะกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ และช่วยให้สโมสรประสบความสำเร็จมากขึ้นในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ทั้งนี้วิลลี่ บากาเยโร่ย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคการทำทีมของมานูเอล เบเยเกนีตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก่อนที่สัญญาจะหมดลงกับเบอร์ใบสีฟ้าจนกระทั่งย้ายมาเป็นลูกทีมของอันโตนิโอ คอนเต้ในฤดูกาลนี้ เยอร์เกน คล็อปป์เมินซื้อหอกใหม่หวังเก็บเดเนียล สเตอร์ริดจ์ไว้ใช้งานต่อในถิ่นแอนฟิลด์ เดอะมิเรอร์สื่อดังของเกาะอังกฤษประโคมข่าวเยอร์เกน คล็อปป์พร้อมปฏิเสธทุกข้อเสนอในการปล่อยตัวเดเนียล สเตอร์ริดจ์ดาวยิงจอมเจ็บออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสื่อรายงานว่าหลังจากที่มีการพูดคุยกันระหว่างเยอร์เกน คล็อปป์ สตาฟโค้ชรวมไปถึงแมวมอง ก็ได้ข้อสรุปว่าการขายดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี รายนี้ออกจากทีมในเวลานี้จำเป็นต้องใช้เม็ดเงินมูลค่ามหาศาล ในการที่จะไปหาศูนย์หน้าคนใหม่ที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงจากของเดิมเข้ามาร่วมทัพ ทำให้กุนซือเยอรมันตัดสินใจที่จะเก็บสเตอร์ริดจ์ไว้กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้ปัจจุบันเดเนียล สเตอร์ริดจ์กำลังได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์แมงและเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในการดึงตัวไปร่วมทัพ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฐานะตัวจริงภายใต้คุมทีมของเจอร์เกน คล็อปป์เพียงแค่เจ็ดนัดเท่านั้น หลังจากที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บอย่างยาวนาน จนกระทั่งคัมแบ็กกลับมาช่วยทีมคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้อีกครั้งในช่วงท้ายฤดูกาล อิสโก้เผยเตรียมต่อสัญญาอยู่ยงกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด อิสโก้เพลย์เมคเกอร์เชิงสูงของเรอัลมาดริดระบุว่ามีความสุขกับชีวิตในตอนนี้และใกล้ขยายสัญญากับต้นสังกัดออกไป โดยอิสโก้เหลือสัญญาแค่ปีเดียวกับสโมสร แต่หลังจากช่วยราชันชุดขาวคว้าแชมป์ลาลีกาและแชมเปี้ยนลีก เขาก็เตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด โดยอิสโก้ได้เผยว่า ผมเคยพูดไปแล้วว่าเราใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยมีความสุขมากที่เรอัลมาดริด และหวังอยู่ที่นี่ต่อไปอีกนาน ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อนเพราะฤดูกาลที่ผ่านมายาวนานมาก แต่มันอาจเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของผม เพราะเรอัลมาดริดสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาอย่างมากมาย ไม่พลาดความเคลื่อนไหววงการฟุตบอลไทยและเทศโปรดติดตาม Soccer News ด้วยนะครับ จะมีข่าวร้อนประเด็นดังวงการลูกหนังมาเสิร์ฟให้คอบอลเมืองไทยทราบทุกวัน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ